สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา <laughs> ขายกาแชทครับ
ขายกาแชทเหรอครับถ้างั้นผมขอซื้อหน่อยครับ
ใช่ครับ ซื้ออะไรดีครับ
โอ้เอาไป เป็น อันนี้ก็แล้วกันครับ After Christian
100 บาทครับ
100 บาทนะครับ เทสให้ดูหน่อยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ อันนี้ครับโอ้ นี่
ผมเอาอีกไหมครับ
นี่
ผมเอาอีกไหมครับ
เอาอีกครับ ขอเอาเป็นอันใหญ่แม็กซิมัมเลยครับ
ไปครับ ไปครับ
ทำอะไรให้ดูหน่อยครับ อุ้ย อุ้ย หัวหายเหรอครับ โอ้โห เท่มากเลยครับ อุ้ย เอามาครับ ดูสิแม็กซิมัมแม็กซิมัมใหญ่มาก กี่บาทครับ
100,000 บาทครับ
นี่ค่ะ
อีกแล้วครับ
โอเคครับ เอาเลยครับ ผมขอซื้อเตียตีโซเชียลโรบัตกันละกันครับ
ใช่ครับ
โอ้ เล่นยังไงครับ กี่บาทครับ
นี่
กี่บาทครับ บาทครับ กี่บาทครับ กี่บาทครับ
หายเอาเงินไปแล้ว
กี่บาทครับ กี่บาทครับ
900
นี่ครับ
เอาเงินมาแล้ว
ขอ คุณครับ ขอซื้ออีกอันได้ไหมครับ
ไม่ครับ
เอาเป็น โฟเซ่กันแล้วกันครับ
นี่ครับ
ยังไงครับ ขอหน่อยครับ โอเคครับ นี่ครับเงินครับ นี่ครับเงินครับ
นะครับ
ขอนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมเงินแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อใหม่นะครับ
นะครับ ครับ